ดเบิ่งเนี่ยค่ะ นี่ขนาดเขาบ่ได้อยู่ดินเขาหัก Tukta บ่รู้เนาะค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งลมแรงนี่ค่ะ เขาหักเมืองเขาพยายามสิ สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to my page, my channel. อ่าท่านผู้ชมคะมื้อนี้นะคะ Tukta มีแนวที่สิมาอัปเดตกับท่านผู้ชมกับเพื่อนๆเนาะค่ะอุ้ยท่านผู้ชมคะแต่เหลือใจหลายค่ะ ท่านผู้ชมรู้ปะคะว่าผักหรือหัวผักชนิดนี้น่ะ ปกติ Tukta เคยรู้แต่ว่าเขามีประโยชน์ก็คือซอยลดน้ำตาลสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ แต่ว่าเขามีแบบ Tukta เขาไปอ่านเขามีประโยชน์หลายอย่างมากๆเลยค่ะ ก็คือ Tukta เห็นเขาวิจัยอ่าออกมาอ่าอยู่เมืองนอกนะคะ คือบ่น่าเชื่อว่าเขามีของดีอยู่ในตัวแต่ว่าเราเฮาบ่รู้จักนะคะ <laughs> อันเป็นหัวผักแล้วก็หัวผักชนิดนี้นะคะอ่าคือเขาอยู่ได้โดนมากๆ เขาจะทนนะคะ คือเขาหัวเขาอยู่ใต้ดินเนาะเวลาความหนาวหรือว่า snow มาจังซี่เนาะค่ะ คือเขาก็อยู่ได้แล้วเขาก็เกิดปีต่อๆไปได้อีกเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ Tukta แบบ คือสิเป็นหวัดแน่หนึ่งจักหน่อยเนาะค่ะ คือสรรพคุณของเขาหลายมากๆเลยค่ะ Tukta เข้าไปอ่านบ่แม่นแต่ว่าอ่าลดน้ำตาลเด้อค่ะ คือแบบอ่าเอามาแก้แบบไขข้อกระดูกข้อต่อเฮานะคะสามจุด คือแบบดีมากๆ แต่ว่าต้องมาปั่นหรือว่าเอามากินนะคะ เอามากินแบบใดก็ได้อ่า Tukta เห็นเขามาวิจัยแล้วเขามาเฮ็ดเป็นคอลลาเจนนะคะ คือแบบพวกมื้อเจ้ารู้บ่ว่าผักสดผักเขียวตามบ้านเฮานะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนดีก็ดีต่อสุขภาพเด้อค่ะ แต่ว่าหัวผักอันนี้นะคะ คือมีประโยชน์หลายอย่างมากๆ ดอกของเขาก็มีดอกของเขาก็มีประโยชน์เนาะค่ะ เดี๋ยว Tukta สิพาไปเบิ่งว่ามีประโยชน์อีหยังเนาะเขาบอกว่าดีต่อข้อต่อกระดูกด้วยนะคะ หัวผักชนิดนี้เนาะเอาไปผสมกับผักเขียวผักเคลหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ บ้านเฮานะคะบ่ต้องไปหาซื้อคอลลาเจนให้กินยาก ผักสดทุกอย่างเราสามารถเอามาปั่นเอามากินเป็นคอลลาเจนได้นะคะ อย่างเช่นผักเขียวผักอะไรที่เรากินเข้าไปนั่นนะคะ ดีต่อสุขภาพหมดเลยนะคะ ของดีมีรอบโตเฮาค่ะท่านผู้ชมดีต่อสุขภาพ เดี๋ยว Tukta สิพาไปเบิ่งว่าแม่นอีหยังค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเขาเอิ้นว่าต้นแก่นตะวันนะคะ หรือว่าหัวแก่นตะวันนะคะ เนี่ยค่ะ หรือว่าโชดิโคเนาะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะ Tukta ปลูกไว้แล้วก็ทำคลิปแบบได้แจกฟรีไปกับให้กับเพื่อนๆตั้งหลายคนนะคะหลายท่านเลย เนี่ยค่ะเดี๋ยว Tukta สิพาพ่อพี่น้อง Tukta สิพาพ่อพี่น้องมาขุดหรือว่ามาถอนเบิงเนาะค่ะอุ้ยท่านผู้ชมไม่ขอบ่รู้ว่าสรรพคุณของเขาสิดีขนาดนี้เนาะโอ้ยอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะคันผู้ใดบ่มีอันมากระตังไปซื้อแบบว่าพวกอ่าอาหารเสริมหรือว่าคอลลาเจนนะคะผักหรือว่าหัวผักต่างๆ ที่อยู่ตามบ้านเฮานะคะ เข้าไปศึกษาเบิงแทบมีประโยชน์แทบจะทุกชนิดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือแบบว่าอันของฟรียาฟรีอยู่บ้านเฮาก็มีเต็มเลยค่ะเดี๋ยว Tukta จะขุดให้เบิ่งแล้วกันเนาะ Tukta พยายามถอนแต่ถอนบ่ขึ้น เดี๋ยวลองเบิ่งอันนี้ดูสิถอนขึ้นบ่นี่โอ้ยถอนบ่ขึ้นอีกเออเออเนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วโอ้ถอนขึ้น ว้าวท่านผู้ชมคะ ป๊าดเบิ่งนะเห็นบ่ค่ะ โอ้ยเบิ่งแน่ อากาศหนาวเย็นนะคะ เสียงข่อยก็เลยสิแบบ ติดติดขัดขัดๆโอ้ ว้าวนี่ค่ะก็คือหัวของแก่นตะวันนะคะ หรือเขาเรียกว่าโจดิโคนะคะโจดิโคโจดิโคนะถ้าเรียกผิดก็ขอโทษขออภัย อ่าเนี่ยค่ะ หัวแก่นตะวันเนี่ยค่ะ เอาไปกัดกินได้เลยค่ะ แต่อย่ากินเยอะมากเกินไปนะคะ ถ้ากินเยอะมากเกินไปก็คือ จะตดนั่นเองนะคะ หรือว่าจะผายลม <laughs> เพราะว่า Tukta เคยกินแบบเยอะๆแล้ว แล้วก็คือแบบ ท้องอืดแล้วก็ผายลมตลอดเลย อันนี้คือเขายังโตยังใหญ่ไม่ไม่อ่าไม่เท่าไหร่นะคะ ที่จริงเขาจะหัวใหญ่กว่านี้นะคะ ว้าวท่านผู้ชมคะเบิ่งข่อยสิเก็บแล้วก็เอาไปกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ เดี๋ยว Tukta จะลองดึงขึ้นอีกที่จริงขุดก็ได้นะคะ แต่ว่า Tukta อยากจะดึงขึ้นมาให้ดูมันจะได้อรรถรสนะคะ อู้เบิ่งอันนี้อู้ก็ยังมีอยู่ค่ะนี่ค่ะ นี่ขนาดต้นน้อยๆนะคะ ว้าว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่จริงถ้าเราจะปล่อยไว้อีกสักเดือนนะคะ เราก็เราค่อยมาถอนกินนะคะ ก็คือหัวจะใหญ่กว่านี้นะคะ ว้าว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมค่ะโอ้ยเดี๋ยวมื้อหลังจังสิมาแบบอ่าทำคลิปตั้งกล้องเอาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ จังสิเห็นชัดเห็นบรรยากาศรอบๆนำ เนี่ยนะคะ Tukta ก็ลืมเอาขากล้องมานะคะ ว้าว เห็นไหมคะนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ คือแบบถ้าเกิดว่าดินเราดี ดินร่วนดินพรวนนะคะก็คือเราไม่ต้องขุดลึกเลยนะคะ แค่ถอนเขาก็เนี่ยค่ะ โอ้นี่เลยนะคะ หัวใหญ่สวยกำลังพอดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยว Tukta จะไปกินให้ดูค่ะ ท่านผู้ชมคะ เอาไปกินกับแจ่วกับน้ำพริกกระแซบของมีประโยชน์ค่ะ ป๊าดเบิ่งเลยค่ะ อันต้นนี้ลำของเขาใหญ่หลาย <laughs> เนี่ยค่ะ ต้นนี้ลำนี้ใหญ่หลายจนว่าอันหักกองลงมาเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ว้าว ว้าวคุณผู้ชมคะเห็นหัวปะค่ะ ว้าว นี่นะค่ะ คือเขาแบบต้นใหญ่หลายแล้วเขาอยู่ดินแบบ บ่ค่อยอันนี้นะคะบ่ได้บ่ค่อยลึก ว้าว เขาล่ม Tukta บ่เคยได้มาเบิ่งจักเที่ย เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะ ป๊าดแต่อ่อนซ้อนแท้ โอ้ยนี่นี่เบิ่งบ่ต้องขุดยากคันท่านผู้ชมคะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว้าว โอ้ยคลิปวิดีโอก็ยาวเนี่ยค่ะ คือมันคือเขาขึ้นมา Tukta บ่เห็นเนี่ยค่ะ โอ้เดี๋ยว Tukta ต้องเอาปล่อยลงดินอีกเดี๋ยวจะ อันนี้ไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวได้สิไปกินให้เบิ่งเดี๋ยวคลิปวิดีโอสิยาวเนาะค่ะเนี่ยค่ะ คือต้นของเขาใหญ่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ นี่เยอะเลยนะคะ เนี่ย ว้าว ป๊าดเบิ่งเนี่ยค่ะ นี่ขนาดเขาบ่ได้อยู่ดินเขาหัก Tukta บ่รู้นะคะ มันจะมีช่วงหนึ่งลมแรงนี่ค่ะ เขาหัก มึงเขาพยายามสิงอกขึ้นมาของเขาเอง ว้าวท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยว Tukta สิเอานี่ไปกัดกินให้เบิ่งอุ้ยท่านผู้ชม หลายคัก โอ้ย ป๊าดขนาดซ้ำนี่นึงแบบบ่ได้ขุดยากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวสิกัดกินให้เบิ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสามารถทำการล้างเด้อค่ะเด้อ นี่คือที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยว Tukta สิมากินให้เบิ่ง เดี๋ยว Tukta สิมากินให้เบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าก่อนอื่น Tukta สิขออธิบายนิดนึงนะคะ อ่าที่แบบเดี๋ยวทัวร์สิเข้าเดี๋ยวทัวร์สิลงข่อยเนาะที่ว่าอันบ่ต้องซื้อคอลลาเจนกินก็ได้จังซี่เนาะผู้ใดมีเงินก็ซื้อกินโลดค่ะที่เขาเจ้าผลิตออกมานี่ก็เพราะว่าอาจจะแบบว่าง่ายสำหรับคนที่บ่มีเวลาเนาะค่ะ ง่ายสำหรับคนที่บ่มีเวลาเนาะค่ะ อันนี้บ่แม่นอันของอันนี้เด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้อีกแบบนึงเนาะค่ะ อันนี้ อันของหมู่เพิ่น เพิ่นจำหน่ายอยู่เนาะค่ะ เพิ่นให้มารีวิวให้นำเนาะค่ะ โอเคนะคะ ผู้ใดสนใจก็ซื้อมากินเด้อค่ะเนี่ย Healthy Care นะคะ อัน Longevity Healthy นะคะ โอเคเนาะค่ะ อันไหนที่มันดีต่อสุขภาพก็ <laughs> กินโลดเนาะค่ะเนาะบุ้ยคือบ่อยากเสือนี่ค่ะ เดี๋ยว Tukta จะกินให้ดูเลยเนาะ เขาบอกว่าถ้าแช่เย็นเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะคะ อืม อืม ขอโทษขออภัยเคี่ยวโดนไปหน่อย <laughs> ข่อยกัดคำใหญ่หลายว่างหันเนาะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ กินกับแจ่วกินกับน้ำพริกก็ดีแล้วค่ะ คือเดี๋ยว Tukta จะขออธิบายนิดนึง คือไม่ได้แก้นะคะ ไม่ได้แก้นะ แต่ว่าช่วยลดน้ำตาลแล้วก็ดีต่อข้อกระดูกของเรา คือหลายอย่างเลยนะคะ เข้าไปอ่านดูค่ะ เดี๋ยว โอเคนะคะ คลิปวิดีโอนี้ Tukta ขอจบไปส่ำนี้นะคะ อันถ้าเกิดว่ามีหยังสงสัยก็เขียนเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่า Tukta รู้ Tukta ก็สิตอบนะคะ เดี๋ยวก่อนจากอีกคำหนึ่ง ลืมบอกนะคะ รสชาติของเขาก็คือจะคล้ายๆแห้วนะคะ จะมันนิดนึง ก็จืดแต่ว่ามันนิดนึงไม่จืดมากนะคะ คล้ายๆแห้วนะคะ ถ้าเอาไปแช่เย็นแล้วก็ยิ่งจะกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ไปทำเป็นคล้ายๆกับโปเตโต้มันฝรั่งสับๆ แล้วก็แบบเป็นวิธีถนอมอาหารตากแห้งได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า Thanks for watching บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย.